จะขออวยพรนอด้วยกลอนยาวๆ ดีใจเหลือกล่าวหลายเท่าทวี ผ่านพ้นเรื่องราวอุปสรรคมากมี อยู่ดีน่ากินดี ทุกที่ที่ไป นะร่างกายแข็งแรงแกร่งกล้าเผชิญ ยืนนั่งนอนเดินนะได้สมดังใจ พละนะกำลังยกตัวเคลื่อนไหว ห่างไกลโรคภัยโถมใส่เบียดเบียน ให้ร่ำรวยเงินทองหมายปองสิ่งใด คิดแล้วทำได้ อย่าให้ผิดเพี้ยน